สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab หลังจากที่เมื่อคืนผมได้เจ้า Galaxy Note นะครับมาทำการรีวิววันนี้ก็เลยจะมาแกะกล่องเรียกน้ำย่อยกันก่อนที่จะรีวิวจริงอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูรอบๆตัวกล่องก่อนนะครับ ก็ออกแบบแพ็กเกจมาให้มัน ขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะครับผม ด้านหลังก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรจะมีอยู่ที่ขวาบนนะครับเป็นรุ่นอันนี้ตัวนี้ที่ได้มาเป็นรุ่น 16 กิกนะครับผม โดยเจ้า Galaxy Note ตัวนี้ก็จะมีรหัสว่า GTN7000 นะครับผม เดี๋ยวลองมาแกะกล่องดูตัวเครื่องข้างในกันเลยนะครับ เมื่อแกะมาแล้วก็จะเจอ Galaxy Note วางอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเราลองดู ของที่ให้มาข้างในอย่างอื่นกันก่อน นะครับเมื่อเปิดมาแล้วก็จะเจอนี่ครับเป็นไกด์ครับผมหรือสมุดคู่มือนะครับ ต่อมาก็จะมีนี่ครับเป็นสาย Data นะครับไว้สำหรับเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือว่าไว้ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์เพื่อเป็นตัวชาร์จไฟนะครับผม ต่อมาก็มีเนี่ยครับ headset หรือหูฟัง Small Talk นะครับแถมมาให้ด้วย แล้วก็มียางคลุมหูฟังเพิ่มมาให้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตัว Galaxy Note นะครับมาพร้อมหน้าจอขนาด 5.3 นิ้วนะครับซึ่งใหญ่มากความคมชัดก็ Super HD AMOLED นะครับผม ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือมาพร้อมกับปากกา S Pen นะครับ นี่ครับซึ่งไว้ใช้งานแทนนิ้วได้นะครับผม เห็นอย่างนี้หน้าจอ อาจจะดูไม่ใหญ่มากแต่ผมลองเทียบกับ iPhone 4 ให้ดูนะครับ จะเห็นว่า iPhone 4 เล็กไปถนัดตาเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดตัวเครื่องกันอีกทีที่รีวิวแบบจัดเต็มกับ SiamTab นะครับผม